อันนี้เราก็ล้างปากล้างคอนะคะด้วยการกินข้าวโพดนะคะรีวิวกินข้าวโพดนะคะ จากน้ำตก เผ็ด
พี่ขวัญเม็ด บอกพี่กาบใจเย็นๆ <laughs> พี่กาบอยู่ไหน
อยากเล่นมาก
แต่เล่นมา เปียกแล้วมั้งอ่ะ
กระเป๋าก็แม่เอามาเก็บนะ ดูกระเป๋าจะไปด้วยไหมประกาศกระเป๋ามาเก็บก่อนนี่
เออน้องมีนหนู เล่นเล่นได้เดี๋ยวมีเสื้อผ้าตกโกตัวเล็กๆก็มีมั้ง
เอาไหม เยอะแยะเสื้อผ้าตะโกอ่ะ
หนูใส่กลับบ้าน
เล่นไปเถอะ เสื้อผ้าตะโกเยอะแยะ
เดี๋ยวใส่ชุดเดรสสีแดงอ่ะที่ตกโกใส่เมื่อเช้า <laughs> สวยมากเลย
แจ่ม
ใส่ชุดเดรสสีแดง
ใส่ไปอวดกับพี่ไอ้เพื่อนแก๊งนั้นเลย
<laughs>
แก๊งหนูอ่ะ
เป็นสาวเหรอ
เพื่อนสาวหนูอ่ะเอาไปอวดกันเลย ใครแจ่มกว่ากัน แงะทีละเม็ดนะคะ
หนูซื้อส้มตำเพราะป้าคนนั้นเขาบอกอร่อย หนูก็เลยเชื่อเขา
ถ้าอร่อยแหละ
แต่สำหรับหนูหนูว่าปลาร้ามันน้อยไป หรือว่าปลาร้ามันหกไปอยู่ในนี้หมดแล้ว
ต้องทำหก อ้าว ไม่ทันใจละ
<laughs>
<laughs> ไม่ทันใจละกินทีละเม็ดทีละเม็ดไม่ไหวละ
พี่ไม่กินเหรอ
กินทีละคำเลย
นางเด็ดปีกหลานกินต่อ <laughs>
ที่รัก ที่รักไปเอากระเป๋าไอ้อ้วนขึ้นมาหน่อยดิมันดูมันกระเป๋าตังมันไว้ตรงนั้นเลย
ไหนอะ
ข้างๆกลัวร่วงไปดูบัตรประชาชนหายยังไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกมั้งเขานั่งอยู่
ไปอำเภอบัตรประชาชนหายนะคะเจ้าที่อำเภอถามว่าหายที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
หายเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
ไม่มีอะไรรู้สักอย่าง แต่หลักๆคือถ้าหายที่ไหนรู้ตัวตอนไหนนะคะหรือว่าหายที่ อำเภอเชียงคำก็รู้ตัวตอนที่เชียงคำนั่นแหละ เวลาที่หายนะคะก็ดูเวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวหายนั่นแหละเป็นเวลาที่ตอบนะคะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้นะไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะลงยังไงนะคะบันทึก อร่อยไหมข้าวโพด
พี่ ไม่เอากุญแจรถใส่กระเป๋าแล้วจะถือทำที่เกลืออะไรเนี่ย
พอกัน
ห่วงรถ
ให้ไปช่วยคนนั้น <laughs> จะเป็นภาระคนนั้นหรือเปล่า เรากินตามป่าตามเขานะคะ ไม่มีกระดาษทิชชู่เราก็ใช้มือ <laughs> ปัดปัดเอานะคะ ธรรมชาติ อร่อย
ไปเดี๋ยวแม่ลงไปเป็นเพื่อนอยากเล่นน้ำ
บอกตอนไหนว่าหนูอยาก
ก็เมื่อวานเห็นอยากเล่นมันไม่อยากแล้ว
อยากอะไรหนูสะดุดเฉย
นึกว่าเรียนแบบพี่ขวัญแกล้งสะดุดน้ำเออสะดุด
หนูสะดุดก่อนอีก
สรุปพี่ขวัญทำเป็นเพื่อนน้องมีน น้องมีนขอบคุณพี่ขวัญยัง น้องมีนบอกเขาสะดุดล้มก่อนพี่ขวัญอีก เขาไม่ได้อยากเล่นเมื่อวานเนี้ย
เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้
เขาก็เลยสะดุดล้มก็เลยแก้เขินไปเลย
โยน
พี่ขวัญก็เป็นเพื่อนน้องมีนไป โห รับนะคะ โอเคนะคะ ก็กินข้าวโพดด้วยกันแค่นี้นะคะ กินข้าวโพด กับน้ำตกนะคะ กินข้าวโพดกับน้ำตกนะคะ บ๊ายบาย